เพื่อนบ้าน เขาอาจจะเป็นเพื่อนบ้านกันเนาะ ก็รูปร่างไม่เหมือนกัน ไอ้ที่เหมือนกันก็คือ อ่า ตอนนี้ มีเรดาร์ มีเรดาร์เหมือนกัน น่าจะเป็น ญาติญาติกันนี่แหละ ญาติห่างๆ <laughs> น่าจะเป็นญาติห่างๆ เออยีราฟคอยาว กะเหรี่ยงคอยาวก็มา อ่า เขาก็อยู่ด้วยกันได้นะ อยู่แบบสันติด้วย อืม ต่างคนต่างทำมาหากิน รูปร่างอาจจะบ่คือกัน แต่เขาก็ น่าจะ สายพันธุ์คล้ายๆกัน เขาอยู่กันได้ ลักษณะการกินก็กินพืช กินพืชเหมือนกัน กินพืชใบเหมือนกัน ตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆคล้ายๆบ้านเฮานี่แหละ เหมือนเนี่ยแหละ น่าจะใช่เนาะ น่าจะเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ ตัวเนี้ย